านแล้วแต่โปรโมชั่นนะครับผม ก็มีซองซองมาให้ มีเครื่องมือทั้งหมด สิบสี่ เครื่องมือนะครับผมหลักๆก็คีม คีมจับ คีมตัดมีด แล้วก็มีมีดฟันหยักด้วยตะไบนะครับผม โอเคอ่ะผมให้ดูคร่าวๆเนาะเผื่อใครสนใจ แค่แนะนำนะครับ ไม่ได้ขายถ้าสนใจก็กดซื้อลิงก์ที่มันวิ่งอยู่แถวๆนี้นะครับ ก็โอเค นี่มันจะเป็นสปริงนะอ้าออกนะ ส่วนไขควงอ่ะให้ดูชุดไขควงอาจจะได้ใช้บ่อยๆ ก็สองตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบเปลี่ยนไม่ได้เนาะไม่เหมือนพวกอีกเกรดหนึ่งที่สูงขึ้นไปนะครับ อันนั้นก็จะเปลี่ยนได้นะ ผมเอาไปลองใช้มาแล้วล่ะ บอกเลย มีดนะครับ ก็เปิดได้ด้วยแบบนี้ ค่อนข้างเล็กนะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ edc ทั่วไปนะครับ ไม่เหมาะกับงานหนัก สี่สองศูนย์ เอช ซี นะ ผมเอาไปลองตัดสายไฟมาแล้ว ตัดจริงๆมีปัญหาที่คมนิดนึง เดี๋ยวผมจะรีวิวตอนยาวให้ดู นี่แค่รีวิวสั้นแนะนำเฉยๆ คือมันแข็งแค่จะทดสอบเฉยๆนะ มันจะไปสู้พวกแมกนาคงแมกนาคัตไม่ได้นะครับผม ก็ต้องบอกแบบนี้เนาะ วิธีเอาออกนะครับ อืม ก็จะประมาณนี้นะครับ สนใจก็กดซื้อที่ลิงก์ตรงนี้นะครับผม